สวัสดีครับผมเซลดี้ครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์นะครับผมวันนี้นะครับเป็นวันดีฤกษ์ดีนะครับ กำลังเตรียมส่งมอบรถใหม่นะครับผมพร้อมแต่งเต็มรอบคันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับขั้นตอนการส่งมอบลูกค้าเป็นยังไงบ้างนะครับเชิญไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้าของรถใหม่นะครับ ครับผมวันนี้มารับรถนะครับ คุณนิตยาดาชัยนะครับผมก็สวัสดีครับคุณนิตยาครับผมครับก็อันนี้คือเพิ่งเจอหน้ากันครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
<laughs> ใช่ไหมครับเพิ่งเจอหน้าครั้งแรกนะครับก็คือก็อยากจะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สอบถามนะครับคุณนิตยาว่า ตั้งแต่แรกเลยที่เรา ติดต่อเข้ามาจองรถนะครับก็คือติดต่อผ่านทางช่องทางไหนครับ
ทางออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์เป็นทักมาในเพจบริษัทใช่ไหมครับครับผมแล้ว
ในเพจของใช่ค่ะ
หลังจากที่ทักมาแล้วได้คุยกับเซลล์เนาะเซลล์ดี้นะครับได้คุยกับเซลล์แล้วทีนี้เป็นยังไงครับขั้นตอนการคุยตั้งแต่เรายังไม่ตัดสินใจการจองแล้วนะครับตอนที่คุยครั้งแรกเป็นยังไงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ พี่เซลล์เขาก็เป็นกันเองมากค่ะ
เป็นกันเองคุยกันเอง
ค่ะถามก็แบบตอบทุกอย่างที่เราสงสัย
อ๋อก็คือแบบว่า เราถามมาก็คือตอบตรงอะไรประมาณนั้นครับทำให้ตัดสินใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัดสินใจจองกับ
จองก็เป็นการโอนผ่านบัญชีบริษัทใช่ไหมครับแล้วขั้นตอนของไฟแนนซ์
ใช่
เป็นไงบ้างครับมีบริการไฟแนนซ์ถึงบ้านเขาไปเซ็นถึงบ้านเลย
ถึงบ้านเลย ใช่ค่ะ
ครับผม ขั้นตอนการ ทำยุ่งยากไหมครับ
ไม่นะคะ
พอเข้าไปเซ็นถึงบ้านก็ไปเซ็นเอกสาร
ที่ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็ รอผลนานไหม
ไม่นานค่ะ2 วัน
2 วันนะ 2 วัน
ค่ะ
3 วันทำการรู้ผลเลยใช่ไหมครับโอเคแล้วก็หลังจากไฟแนนซ์อนุมัติปุ๊บก็รับรถได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เตรียมรถไม่ถึง2 วันนะครับผมก็เดี๋ยวถามความประทับใจครับผมเกี่ยวกับตั้งแต่ของการบริการของเซลล์ด้วยนะครับขั้นตอนต่างๆแล้วก็จนถึงขั้นตอนการรับรถอันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็
ก็
สำหรับเซลล์ก็พี่เซลล์ก็ ไอ
การบริการครับ
ให้คำแนะนำดีค่ะให้บริการดี
ครับ
รถก็สวยค่ะ
ครับมารถก็สวยด้วยนะครับอันนี้คือ
สวยมาก
มันเป็นเขาเรียกโปรที่จองมาคือโปรฟรีดาวน์ฟรีชุดแต่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็ อยากให้คุณนิตยาเรียนเชิญนะครับหรือว่าแจ้งทางเพจบริษัทให้หน่อยครับว่าโปรเนี้ย มันมีจริงรับรถได้จริง
ใช่
นะครับแล้วก็ได้แต่งแบบนี้จริงนะครับเดี๋ยวยืนยันให้เลยนะครับวันนี้จากปากลูกค้าตัวจริงนะครับผมที่จองโปรฟรีดาวน์ฟรีชุดแต่งมานะครับ ครับยืนยันว่าได้จริงนะครับ
ได้จริง
ครับผม มีค่าใช้จ่ายไหมครับฟรีดาวน์
ไม่ค่ะ
ไม่มีเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ทำไม่มีเลยก็มีอยู่คือได้จ่ายแค่ภาษีเฉยๆแค่ภาษีส่วนลดเฉยๆแค่
ได้ใส่ ใช่ค่ะ
3,000 เท่าไหร่นะ
3,600
3,600 บาทแค่ 3,600 บาทนะครับ ครับชุดแต่งก็ได้ตามรายละเอียดที่เราคุยกันเลยนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมได้แต่งเต็มให้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณคุณนิตยามากๆนะครับผมที่
ใช่ ค่ะ
ให้ความไว้วางใจนะครับสำหรับเซลดี้ที่ได้ดูแลแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นครอบครัวของฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์นะครับผมก็เรียนเชิญลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับที่อยากจะมาดูรถนะครับมาซื้อรถนะครับ หรือเข้ามาทดลองขับนะครับที่โชว์รูมฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์ได้นะครับผม